สวัสดีค่ะ มาอีกแล้วนะคะ ที่ห้วยเสนง วันนี้เรามา3 คนนะคะ มาให้อาหารปลา ปลาละแหงทองสวยมาก นี่ค่ะ ดูปลาไหมคะ จะโยนยังไงให้ดูปลา เดี๋ยวนะ แป๊บหนึ่งนะคะ นี่นะคะ เยอะมาก เป็นอะไรที่แบบ ไปอย่างนี้เลยค่ะ แล้วดูบรรยากาศรอบข้างนะคะ สวยมาก นี่ค่ะ ท่องเที่ยวกัน นี่
ไม่รู้ปลาอะไรลืมละ
สวยมาก สวยมากค่ะ สวยมาก สวยมาก แล้วนั่งต่อนะคะมา อาหารปลากัน แล้วเราก็โดนขโมยอาหารปลานะคะ เมื่อกี้ขโมยเข้ามาเขาเอาไปคืนแล้วค่ะ สวยมาก ไปเลย ปลาเยอะมากแล้วบรรยากาศมันไม่ค่อยร้อน แล้วเมื่อกี้ระหว่างที่ขี่รถมานะคะ นี่หนูขี่รถมาเมื่อกี้นั่งรถมา โดนแมงอะไรไม่รู้ นี่ค่ะ แดงเลย แล้วตอนนี้เราอยู่ที่ห้วยเสนงอยู่ที่จังหวัดสุรินทร์ เป็นสถานท่องเที่ยว แห่งหนึ่งเหมือนกัน ถ้าใครอยากมาก็มาได้นะคะ สวยมาก ตอนนี้น้องนิดของไปให้อาหารปลาต่อแล้วนะคะ บ๊ายบาย